มื้อนี้ก็มีขนมเค้กมาสู่พี่น้องกินจ้า ขนมเค้กจ้ะ หน้าแตกๆ ยังวะ ขนมเค้กจ้ะพี่น้อง 50 บาท ถืกบ่ <laughs> ร้านหมู่เพิ่น เพิ่นตั้งให้แล้ววะ แต่ว่าเพิ่นขาย 100 เลยยัดเงินใส่มือให้ลูกเพิ่น เอาค่าไปขนมโรงเรียนว่าซั่น แม่ลาวสิให้ซื่อๆ ยายก็บ่อยากเอาเนาะ จนลูกลาวลงทุน <coughs> ก็ให้ลูกลาวหลายบาทอยู่ ให้ว่าแต่เด็กน้อยกินขนม ยายฮักหลีติตนเด็กน้อย เห็นไหมพี่น้อง แซ่บๆ บ่กินโชว์เด้อยาย ยายถ่ายเบิ่ง ยายกินต่างหาก แซ่บพี่น้อง แต่เม็ดอันอิหยังล่ะ เม็ดอัลมอนด์ แซ่บดีพี่น้อง คันไปขายหน้าตลาด มันขายก้อนละ 100 เพิ่นขายแม่พี่น้อง แต่ยายเพิ่นให้ยายมาซื่อๆ ขายให้เงินลูกละ 300 พุ้นละวะ เพิ่นก็เลยเอาเค้กให้เนี่ย ช่วยเหลือกันไปเนาะพี่น้อง คนละไม้คนละมือ ที่ตนเด็กน้อย คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแหมพี่น้อง ไผสิกล้าเอาของลาวซื่อๆ แซ่บอยู่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้อง แซ่บคัก ขนมเค้กหมู่พวกให้มา น้ำใจให้กันเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า